สวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน ว้าว ดูซิ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านลึกลับไดโนเสาร์นะคะ ว้าว แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง นี่เห็นไหมทางเข้า มีอันนี้เห็นไหม นี่เราจะให้พี่วัวพี่ควายเดินเข้าไปกันนะ ไป แล้วพี่วัวพี่ควายกำลังจะพาเดินไป เข้าไปดูในหมู่บ้านว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้าง ตัวชาดู โอ้โห เราเข้ามาถึงแล้ว เราเข้ามาแล้ว
เรา จะแล้ว
อ่านี่เราก็เข้ามาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีไดโนเสาร์อะไรบ้างนะ นี่เห็นไหมโห แค่ดูแค่นี้นี่ มีไดโนเสาร์คอยาวขยับได้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะ ว่าในหมู่บ้านแห่งเนี้ย มีไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ